สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครๆก็พูดถึงฟ้าทะลายโจรนะคะ คุณผู้ชมทานฟ้าทะลายโจรที่เป็นแคปซูลกันใช่ไหมคะ แล้วรู้จักต้นเขาหรือเปล่า วันนี้ sarathai นำต้น และข้อมูลเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรมาฝากค่ะ โปรดกดติดตาม sarathai ด้วยนะคะ และหากตอนนี้ใครเป็นหวัดเจ็บคอ กินฟ้าทะลายโจรเลยค่ะ ได้ผลจริงๆ sarathai รับประกัน ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรไทยค่ะ สรรพคุณยอดเยี่ยม น่าเพาะปลูกขาย สร้างรายได้ หรือปลูกติดบ้านไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในประเทศไทยมีชื่อเรียกเฉพาะแตกต่างกันไปค่ะ ในแต่ละภาคเช่น หญ้ากันงู เมฆทลายฟ้าสถาน สามสิบดี ฟ้าสาง หรือน้ำลายพังพรค่ะ มีลักษณะเป็นพืชล้มลุก ความสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร มีรสขมทุกส่วน กิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ใบมีสีเขียวเข้ม ผิวมัน ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งและซอกใบ กลีบดอกสีขาว และมีเส้นสีม่วงแดงพาดอยู่ค่ะ มีผลเป็นฝัก เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาล ด้านในมีเมล็ดจำนวนมาก สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เมื่อต้นมีอายุประมาณ สามถึงห้า เดือน ใช้ได้ทั้งต้น ใบสด และก็ใบแห้งค่ะ สายพันธุ์ของฟ้าทะลายโจร ที่นำมาปลูก มีอยู่ด้วยกัน สาม สายพันธุ์นะคะ คือสายพันธุ์ที่หนึ่ง มาจากอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สายพันธุ์ที่สอง มาจากจังหวัดระยอง สายพันธุ์ที่สาม มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต้นฟ้าทะลายโจร เจริญเติบโตได้ดี ในที่อากาศร้อนชื้น อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ควรปลูกไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไร ไม่มีลมพัดแรง หากต้องปลูกกลางแจ้ง ควรทำแนวบังลมและกันแดดให้เขาด้วยนะคะ ในช่วงที่มีแดดจัด ควรให้น้ำเพิ่มเป็นพิเศษค่ะ เพราะเป็นพืชที่ชอบน้ำ ต้องให้น้ำเพียงพอนะคะ ตลอดฤดูกาลค่ะ เพื่อรักษาผลผลิตและปริมาณสารสำคัญให้คงที่ค่ะ ดินที่เหมาะกับการปลูกฟ้าทะลายโจร ควรเป็นดินร่วนซุย ที่สามารถระบายน้ำได้ดี ไม่ท่วมขัง หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวหรือว่าดินทรายค่ะ การปลูกฟ้าทะลายโจรในกระถางสามารถปลูกได้สองวิธีด้วยกันค่ะ คือปลูกด้วยเมล็ดและปลูกจากต้นกล้า โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำเมล็ดจากฝักแก่ที่มีสีน้ำตาลแดง โรยในดิน แล้วกลบด้วยดินอีกชั้นบางๆค่ะ สอง หากใช้ต้นกล้า ควรเลือกต้นกล้าฟ้าทะลายโจรที่มีอายุเกิน สามสิบ วัน มาปลูกลงดินนะคะ วางกระถางในที่ที่มีแสงแดดรำไร รดน้ำให้เพียงพอและสม่ำเสมอค่ะ หากปลูกที่มีแดดจัด ควรรดน้ำเพิ่มเป็นพิเศษค่ะ ทั้งนี้จะเริ่มเก็บใบได้เมื่อต้นมีอายุประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ เป็นช่วงที่มีสารสำคัญเยอะที่สุด สามารถนำไปตากแห้ง และเก็บได้นานถึงหนึ่งปีค่ะ วิธีเก็บก็คือ ตัดยอดอ่อนหนึ่งฝ่ามือ แล้วเหลือตอไว้นะคะ รอประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ก็จะเริ่มออกดอกอีกครั้ง และเมื่อออกดอกบานแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บใบมาใช้ประโยชน์ได้อีกรอบค่ะ ฟ้าทะลายโจรหนึ่งต้น เราสามารถเก็บมาทำยาได้ประมาณ สองถึงสี่ ครั้งค่ะ สรรพคุณและวิธีการกินฟ้าทะลายโจร ก็คือ แก้ไข้หวัด เจ็บคอ วิธีการนะคะ โดยการนำใบมาต้มหรือว่าชงกินค่ะ โดยวิธีการแบบนี้นะคะ คือให้นำใบประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบค่ะ ใส่ลงไปในแก้ว แต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดกินแล้วขมมาก ไม่ไหว มีวิธีแก้โดยการหาของกินที่เปรี้ยวๆ เค็มๆ มากินกลบรสขมได้ค่ะ ใช้ใบสดหรือใบแห้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าได้ใบสดจะดีกว่าค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเดือดลงไปจนเกือบเต็มแก้วนะคะ จากนั้นให้ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือพอยาอุ่น แล้วก็รินเอาน้ำของเขาค่ะมากิน ขนาดที่ใช้ครั้งละหนึ่งแก้วนะคะ หลังอาหารหรือว่าก่อนนอนค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะว่า ฟ้าทะลายโจรมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าหญ้ากันงู เพราะหากงูเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วสัมผัสกับรากหรือใบของฟ้าทะลายโจร จะทำให้ผิวหนังของงูปวดบวมได้ หลายคนเลย จึงนิยมปลูกฟ้าทะลายโจรไว้เพื่อป้องกันงูเข้าบ้านนั่นเองค่ะ คำเตือน หนึ่ง หากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้แขนขามีอาการชา หรือว่าอ่อนแรงได้นะคะ สอง หากใช้ฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน สาม วัน แล้วไม่หาย หรือมีอาการรุนแรงขึ้นระหว่างใช้ ก็ควรหยุดใช้ค่ะ แล้วไปพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ ข้อที่สาม ควรระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะคะ ข้อควรระวัง ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ฟ้าทะลายโจรนะคะ หรือไม่ห้ามใช้ในสตรีที่ตั้งครรภ์และกำลังให้นมลูกอยู่นะคะ บางท่านอาจมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ หลังจากทานฟ้าทะลายโจรไปแล้ว อย่างเช่น อาจทำให้เกิดอาการผิดปกติของทางเดินอาหารค่ะ เช่น ปวดท้อง ท้องเดิน คลื่นไส้ เบื่ออาหาร วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น และอาจเป็นลมพิษได้ หยุดทานด่วนเลยนะคะ แล้วไปพบแพทย์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ได้โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย